นักเรียนรวมถึงสวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ให้ความร่วมมือนะคะ อ่า โอเคลูกนะ ใครที่เข้ามานะลูก ห้องห้าและห้องหกวิชานี้จะเป็นวิชาศิลปะนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะสลับกันนักเรียนจะเห็นว่ามันมีวิชาศิลปะกับประวัติศาสตร์ในตารางสอนในตารางเรียนนะคะ สลับกันนะลูกสัปดาห์นี้เรียนศิลปะ สัปดาห์หน้าถึงจะเรียนวิชาประวัติศาสตร์ และคุณนิ้งก็จะขอขอเช็คงานวิชาศิลปะ นะนักเรียนมีความคืบหน้าหรือได้ทำงานสำเร็จหรือเปล่านะลูกนะ แป๊บนึงเพื่อนเข้ามาแป๊บนึงนะลูก
แต่ผมไม่มีใบงาน
ใครยังไม่มีใบงานไม่เป็นไรยังไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวตอนท้ายชั่วโมงคุณจะถามอีกทีนึงใครเข้ามาใหม่ๆนะลูกนะให้ปิดไมค์ไว้ก่อน
ครับ
ใช่ลูกใช่ใช่อันนั้นแหละ ใครเข้ามาแล้วปิดไมค์ไว้ก่อนลูกยังเรายังไม่ได้พูดถึงใบงานเดี๋ยวเราจะมาฟังกันก่อน อ่ะ อ่ะนักเรียนจะสังเกตได้ว่าในใบงานคุณจะให้นักเรียนสร้างสรรค์เรื่องของลายเส้นนะคะก่อนที่นักเรียนจะวาดมาเป็นรูปภาพเนี่ย นะ เอ่อมันจะเป็นภาพก็คือรูปร่างใช่ไหมคะเราลงสีเข้าไปมันก็จะเกิดเป็นรูปรูปทรงนะแล้วก็น้ำหนักของสีคราวนี้ก่อนที่เราจะ วาดเป็นรูปภาพเนี่ยมันก็จะมีที่มา เขาเรียกว่าทัศนธาตุของงานศิลปะแป๊บหนึ่งภาพคิ้วเราค่ะ เห็นกระดานคุณนินชัดเจนไหมคะใครเห็นชัดเจนยกมือลูก ใครเห็นชัดเจน นะเขียนว่าอะไรเอ่ย
คุณ
โอเค
คุณนิน
อ่ะ พื้นฐานของการวาดภาพเนี่ยมันจะมีทัศนธาตุอยู่เจ็ดตัวนะเราเคยเรียนมาแล้วตอนปหนึ่งนะคราวนี้ลักษณะรูปแบบในการสร้างสรรค์ มันจะมีความยากง่ายนะปหนึ่งมันก็จะง่ายๆ basic basic นะคะที่คุณนินให้นักเรียนฝึกเขียนลายเส้นต่างๆโดยอย่างเช่นเส้นตรงเนี่ยห้ามนักเรียนใช้ไม้บรรทัดเลยให้นักเรียนลากโดยใช้กำหนดลมหายใจ นะอันนี้คือเทคนิค กำหนดลมหายใจอึ๊บแล้วก็ลากเส้นตรงจำได้ไหมเอ่ยตอนปหนึ่งนะเรียนกับคุณนินมาแล้วให้อึ๊บก็คือถ้าเมื่อใดที่เรามีสมาธิเราก็จะเขียนเส้นเนี้ย ตรงแล้วก็นิ่งแล้วก็สวยนะคะถ้าเราไม่มีสมาธิ เหมือนเราทำงานอะไรก็ตามเราไม่มีสมาธิในงานเราก็สำเร็จแต่อาจจะไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่ามันอาจจะมีบิดเบี้ยวบ้าง ก็ให้ฝึกไปนะคราวนี้รูปแบบงานก็จะแตกต่างกัน ก่อนที่นักเรียนจะวาดเป็นรูปภาพนักเรียนจำได้ไหมว่า ไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย เห็นไหมลูกเห็นไหมเอ่ยเอาเขียนใหญ่หน่อยไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยเราเรียกว่าจุด นะคะก่อนที่มันจะเป็นเส้นมันต้องเกิดจุดเล็กๆใจ เรียนเสร็จแล้วเหรอลูก อ้าวคอยกด มันเสียตังค์แป๊บนึง อ่าเกิดจากจุดเล็กๆที่ต่อกันเป็นเส้นนะคะลักษณะของลายเส้นในงานศิลปะเราจะเอามาสร้างสรรค์ก็คืออย่างเช่นเส้นตรงลักษณะของเส้นตรงก็คือเส้นตั้ง นะเส้นนอน เส้นเฉียง เฉียงมากเฉียงน้อยแล้วแต่เรานะคะจะเฉียง เอ็นเอ็นหน่อยๆหรือเฉียงแบบเฉียงตั้งๆเลยก็ได้นะคะเส้นโค้ง หนึ่งนะขยับจอก่อนเห็นเส้นชัดเจนนะลูก อ่าโค้งโค้งกว้างโค้งแคบแล้วแต่เราโค้งสูงโค้งน้อยโค้งไปทางซ้ายโค้งไปทางขวาตอนอนุบาลนักเรียนก็เคยเขียนลายเส้นใช่ไหมลูก เส้นหยัก เส้นหยัก เส้น ขด ขดก้นหอย จะม้วนหน้าม้วนหลังม้วนซ้ายม้วนขวาเส้นขด เส้นคลื่น ไม่เอ่ยเส้นนี้มองเห็นไหม อันนี้คือลักษณะของลายเส้นนะคะ เส้นนะคะแล้วลูกในงานศิลปะเนี่ยทุกอย่างไม่ว่าจะลายเส้นรูปภาพรูปร่างสี มันมีความสำคัญหมดเลยและมันสามารถที่จะบ่งบอกได้ว่ามันมีลักษณะแบบไหนให้ความรู้สึกแบบไหนที่สำคัญเลยงานศิลปะส่วนใหญ่จะบอกถึงความรู้สึกหรือสะท้อนสะท้อนความรู้สึกลูกออกมาเป็นงานศิลปะที่เราทำนะคราวนี้ลักษณะลายเส้นที่ครูเขียนน่ะ นักเรียนสังเกตไหมว่ามันเป็นเส้นบางๆเส้นเล็กๆอยู่ที่ ปากกาหรือหมึกที่ครูนินขีดเขียน นะคะมันจะเส้นใหญ่เส้นโตเส้นเล็กเส้นบางมันอยู่ที่น้ำหนักที่ครูนินเขียนนะคะคราวนี้ เส้นแต่ละเส้นเนี่ยมันสามารถบอกความรู้สึกได้หมดเลยไหนใครจำได้บ้างว่าเส้นตั้ง เส้นตรงแนวตั้งให้ความรู้สึกเป็นไงยกมือลูกใครจำได้ ใครสามารถบอกได้ มีไหม มีไหมเงียบไม่มีคราวนี้เส้นตั้ง ให้ความรู้สึกในเส้นตั้งคือเส้นนี้ เห็นชัดเจนไหมลูกที่คุณนินติ๊กเครื่องหมายถูก นะเส้นตั้งให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรงนะคะมั่นคงแข็งแรงเหมือนเสาบ้านเรานะเสาบ้านเราสังเกตไหมว่ามันจะเป็นเส้นตั้งๆใช่ไหมคะเส้นตรงแนวตั้งใช่ ถ้ามันเป็นเส้นเฉียงหรือเส้นเอียงเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่ไม่มั่นคงเพราะฉะนั้นเส้นตั้งเวลาเราจะปลูกบ้านเนี่ย เราต้องมีเสาที่มั่นคงแข็งแรงนะคะ เส้นนอนเห็นไหมลูกเส้นนอนเส้นนี้ เห็นไหมคะที่คุณยิงเครื่องหมายถูกอ่าเส้นนอนให้ความรู้สึกราบเรียบ นะสบาย กว้างมันเป็นเส้นแบบลากปึ๊บใช่ไหมให้ความรู้สึกกว้างนะราบเรียบสบาย เส้นเฉียง เส้นเฉียง เส้นเฉียงให้ความรู้สึกเอ็นเอียงไม่มั่นคงนะคะไม่แข็งแรงนะคะ ลื่นไหล เงี้ยนะ เส้นโค้ง เส้นนี้ ในโลกที่คุณวงกลมไว้ เส้นโค้งนะโค้งมากโค้งน้อยแล้วแต่เรานะคะอยู่ที่การสร้างสรรค์ชิ้นงานของเราลูกเราจะโค้งแคบโค้งกว้างโค้งแบนๆโค้งสูงๆแล้วแต่เรานะคะเส้นโค้งให้ความรู้สึกนูน นะให้ความรู้สึกนูนใครเปิดไมค์เออปิดไมค์ไปก่อนลูก นะเพราะคุณบันทึกอยู่นะมันจะมีเสียงแซ่ๆเข้าไปเดี๋ยวเพื่อนฟังไม่รู้เรื่อง นะเส้นโค้งให้ความรู้สึกนูนนะคะลื่นนะคะ เส้น หยัก ไหมเอ่ยเส้นนี้ ไหม อ่าเส้นหยักให้ความรู้สึก หักล้ม ลากขึ้นลากลงใช่ไหมคะสังเกตขึ้นลงขึ้นลงสังเกตว่าปลายมันเป็นไงคะปลายต้องแหลมนะลูกถ้าเราจะเขียนเส้นหยักปลายต้องแหลม นะคะเส้นหยักให้ความรู้สึก หักล้มน่ากลัวอันตรายอันตรายตรงไหนปลายมันเป็นไงคะ ปลายมันแหลมนะคะ เส้นคลื่นเห็นไหมเอ่ยเส้นคลื่น เส้นคลื่นเห็นไหมลูกเห็นไหมเห็นไหมนี่เส้นคลื่นเส้นคลื่นเขียนแบบนี้ เป็นเส้นโค้งๆแต่ว่า โค้งบนโค้งล่างโค้งบนโค้งล่างเรียกว่าเส้นคลื่นนะคะคลื่นน้ำทะเลก็ได้นักเรียนเรียกง่ายๆว่าคลื่นน้ำทะเลอย่างเงี้ยให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว นะคะเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่งนะคะเส้นขดลูกเส้นขด นักเรียนชอบเรียกว่าเส้นม้วนเส้นม้วนเราเรียกว่าเส้นขดนะลูกขอโอดอขดขอไข่นะคะเส้นขดให้ความรู้สึก มึนงง ตาลาย ขยายขยายมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหมนักเรียนทำนิ้วมันทีเมโจได้ปึ้ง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 มึนไปเลยตลบนะ คราวนี้ลักษณะของเส้นก็จะมีความรู้สึกที่มันแตกต่างกันนักเรียนจะสังเกตได้ว่าลักษณะที่เป็นเส้นตรง เส้นตั้งเส้นนอนเส้นเฉียง จะเป็นเส้นที่เรียบๆใช่ไหมคะ ส่วนเส้น โคดเส้นโค้งเส้นคลื่นจะเป็นลักษณะของเส้นโค้งโค้งใช่ไหมคะแต่ว่ามันโค้งแตกต่างกันไป เส้นที่มีลักษณะเส้นโค้งๆหรือรูปภาพที่นักเรียนจะวาดเป็นเส้นโค้งๆเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่มันเคลื่อนไหว นะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยก็เคลื่อนไหวแบบช้าหน่อยแต่มันแบบว่าค่อยๆขยายขึ้นไปขึ้นไปนะ
อ๋อนี่เปิดได้แล้วครับ
อันนี้เส้นอย่างเส้นเนี้ยเส้นเฉียงให้ความรู้สึกที่มัน
อันนี้เปิดได้ครับ
เร็วด้วยรวดเร็วเวลาลากปื๊ดปื๊ดนะ นะคะอันนี้คือลักษณะของลายเส้นเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเอาเส้นพวกนี้มาสร้างสรรค์ชิ้นงาน นะ ใจภาพ ลบแล้วนะ สร้างสรรค์ยังไงเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเปรียบเทียบก่อนนะครูนินเขียนเส้นง่ายๆเอาเส้นตรงแนวตั้งนะคะ ตัวอย่างรูปที่หนึ่ง อ่ะภาพที่สอง อ่ะภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองมีความแตกต่างกันตรงไหนใครตอบได้ยกมือ อ่าเปิดไมค์แล้วตอบ
เส้นที่สองเข้มกว่า
อันที่สอง
ดังๆลูก
สอง
อันที่สองเข้มกว่า
ใช่อันที่สองมีความแตกต่างตรงที่ว่ามันเข้มกว่าเข้มกว่าเพราะอะไรคะ เข้มกว่าเพราะอะไรลูก
ที่น้ำมือ
ที่เราลง
น้ำหนักมือครับ
เพราะสีที่เราลง
อ่าอยู่ที่น้ำหนักมือเราเรียกว่าการถมสีหรือระบายสีให้มันมีความเข้มให้เส้นมันหนาขึ้นมันเลยมีความแตกต่างกันเส้นที่หนึ่งครูนินใช้ปากกาโดยที่ไม่มีการระบายสี เป็นเส้นปกติอยู่ที่ว่าปากกาเราใช้มันจะมีความหนาแบบไหนใช่ไหมคะส่วนเส้นที่สอง ครูนินเพิ่มอันนี้คือเทคนิคของการสร้างสรรค์งานแล้วนะ ที่เราจะต้องเอาไปใช้ในงานวันนี้ที่ครูนินจะให้หนูทำอันที่สองครูนินระบายสีลูกให้มันมีความเข้มขึ้น นะความเข้มขึ้นให้สีมันทำไมคะ ดึงดูดสายตาเรานะคะ อ่ะส่วนอันที่สาม ตรงนี้ครูนินจะมองเห็นไหม ว่าตรงนี้เห็นไหมอ่ะอันที่สาม อ่ะอันที่สามครูนินใช้วิธีการผสมผสานมีอ่อนบ้างเข้มบ้างนะอยู่ที่นักเรียนจะเลือกถ้านักเรียนเขียนเส้นธรรมดา มันก็จะให้ความรู้สึกถ้าพูดถึงเรื่องของสีละถ้าคุณนินถามว่าสีมันเป็นไงคะถ้าเขียนเส้นธรรมดาลูกใครตอบได้ ยกมือ ยกมือเปิดไมค์แล้วตอบตอดตอด ตอด ถ้าคุณนินเขียนเส้นธรรมดาสีมันเป็นไงลูก
อ่อนๆครับ
อ่า มันก็จะสีอ่อน สีอ่อนมันก็จะเป็นสีแบบจืดๆใช่ไหมคะ ส่วนภาพที่สองคุณนิมมีการถมสีหรือระบายสีให้มันมีเส้นมันหนาขึ้น เส้นมันเข้มขึ้น สีมันก็จะทำไมคะ เข้มขึ้นนะ มันก็ให้ความรู้สึกที่สีเข้มขึ้น ส่วนอันที่สามมีการผสมผสานกัน มีอ่อนบ้างเข้มบ้าง อันนี้คือเทคนิคที่เราจะมาใช้ อันนี้คุณนินเขียนยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆแค่เส้นตั้งเส้นเดียวนะคะ แต่นักเรียนสามารถใช้ได้ทุกๆเส้นที่คุณนินบอกไปเมื่อกี้นี้ เส้นโค้ง เส้นหยัก เส้นเอ่อเฉียง เส้นนอน เส้นขดใช้ได้หมด เส้นขดนักเรียนอาจจะใช้วิธีการมีเล็กบ้างใหญ่บ้าง วิธีการเขียนเส้นขดนะลูก ถ้านักเรียนเขียนใหญ่ สีอ่อน แต่ถ้านักเรียนเขียนเล็ก สีเป็นไงคะ เข้ม เพราะเส้นมันจะติดติดกัน นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องไประบายสีให้เส้นมันหนาก็ได้ เพราะมันคงยากกว่านะคะ เทคนิคก็คือ ถ้าอยากจะเขียนเส้นขดให้มันดึงดูดสายตา ก็คือเขียนเล็กแต่เล็กแล้วชิดกันลูก เล็กแล้วชิดกันสีจะเข้ม แต่ถ้าใหญ่ เส้นมันห่างๆกัน สีมันจะทำไมคะ อ่อน เข้าใจนะลูกนะ ตอนนี้เพื่อนเข้ามาห้าสิบคนเองสองห้องถือว่ายังไม่เท่าไหร่ คราวนี้คุณนินจะมีงานตัวอย่างให้เราดูนะ งานตัวอย่าง อันนี้โอเคแล้วนะ สามารถเอาไปสร้างสรรค์ชิ้นงานได้แล้วนะ คราวนี้พอนักเรียนได้เห็นตัวอย่างของพี่ๆปีที่แล้วเนี่ย นักเรียนจะเกิดปิ๊งไอเดียมากขึ้น
ครับผม
อ่ะ คราวนี้ อันนี้รูปอะไรลูก อันนี้รูปอะไรเอ่ย
รูปกระบองเพชร
อ่า ต้นกระบองเพชร ให้ดูใกล้
กอง
เห็นไหมคะ ใช้เส้นอะไรบ้าง
ตรงนี้ปากีพาลิวิ่งตาเปียบเลยเนาะ
เส้นโขดเห็นไหมลูก เส้นโขด
เจอ
เส้นหยาบ เห็นไหมคะ แป๊บหนึ่งนะลูกเพื่อนเข้ามา อ่า เส้นโขด เส้นหยาบ เนี่ยวิธีการสร้างสรรค์ ก็คือนักเรียนจะวาดรูปอะไรก็ได้ เดี๋ยวอธิบายทีหลัง เส้นเฉียง เห็นไหม ถ้าเราเขียนห่างๆ สีอ่อน ถ้าเราเขียนชิดๆ สีเข้ม อันนี้คือเป็นเทคนิคนะลูก เราต้องเอาไปใช้นะ นะ
ทำไมเหรอ
ถ้าเราใช้สีอ่อนๆหมดเลย งานเราคงสีจืด มองปุ๊บ ถ้ามาเปรียบเทียบกันของเพื่อนๆ งานเราคงทำไมคะ ด้อยกว่าเพื่อนๆนั้น
เละครับ
ใช้หลายๆรูปแบบนะคะ มีอ่อนบ้าง เข้มบ้าง
ทำไมฟังไม่เกี่ยวกัน
มีผสมผสานบ้าง
มันไม่เกี่ยวที่จะไปกับคุณหญิง
นะลูกนะ เข้าใจนะ อ่ะ คราวนี้
โอเค
อันนี้รูปอะไรลูก
อันนี้ลูกอะไรดู
รูปอะไรเอ่ย เม่น รู้จักไหมเม่น อ่ะให้ดูใกล้ๆ ใครเปิดไมค์ลูกปิดไมค์ไว้ก่อน อ่า มีเส้นคลื่น เห็นไหมคะ เส้นคลื่น แค่ตัวเม่นแล้วเนี่ยมันก็เกิดเส้นโค้งแล้วเห็นไหม เส้นโค้ง เส้นเฉียง เห็นไหมคะ มีเส้นคลื่น เส้นเฉียง เส้นโค้ง เส้นขด เห็นไหมลูก คราวนี้นักเรียนสังเกตตรงนี้ อันนี้ใช้แค่สีเดียว เป็นงานสีเดียว ใช้สีดำสีเดียว ดินสอสีดำ สีไม้สีเดียวเลย เห็นที่มันฟู่ฟู่ฟุ้งฟุ้งไหมลูก บางคนเขาจะมีเทคนิค เทคนิคก็คือ ตอนครูเป็นเด็กๆ ครูนินจะเอาขี้กบเหลาสีอะนะ เอาสำลีหรือทิชชู่เนี่ย จุ่มตรงที่เราเหลา แล้วเราก็มาฝนวนๆ มันจะเป็นสีที่มัน smooth smooth มันเหมือนสีฟุ้งๆนะ มันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ต้องระมัดระวัง ถ้ามือเราเนี่ยมันไปเลอะ แล้วเรามาจับกระดาษ มันก็จะเลอะเป็นจำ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  เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะ เดี๋ยวเอาเทคนิคของพี่ๆเนี่ยไปใช้ อ่า อันนี้ สวยไหม สวยไหม อันนี้สวยไหมลูก อันนี้รูปอะไรคะ
แจกัน
อ่า แจกันดอกไม้ให้ดูใกล้ๆ
แจกัน
ทุกตรงงานชิ้นนี้สวยมาก สามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานได้ดีมาก
ลูกแจกันครับ
นะ นี่กรอบรูปก็ เอ่อกรอบรูปก็ดัดแปลงเห็นไหมคะ มีลายเส้นเข้าไปใส่ ในแจกันนี่มีลวดลายเยอะแยะเลย มีเส้นตรงแนวนอน เส้นโค้ง เห็นไหมซ้อนๆกัน ทำให้สีเข้มขึ้น ถ้าเราเขียนห่างๆ สีมันก็ทำไมคะ อ่อน เห็นไหมคะ เส้นหยัก เห็นไหมคะ เห็นไหมลูก ลายเส้นหยัก เห็นไหมลูก บริเวณตรงนี้นะ สามารถไปสร้างสรรค์ได้นะคะ ลายโต๊ะ เห็นไหม ลายโต๊ะ ลายผ้าปูโต๊ะ เห็นไหมคะ อันนี้ครูนินให้ยอดเยี่ยมเลย อ่ะ อันนี้ อันนี้รูปอะไรคะ ดอกไม้ครึ่งซีก
ต้นไม้
ใช่ไหม
ดอกไม้
เออ ดอกไม้นี่เห็นไหม เป็นเกสร
ดอกไม้
ไม้ เห็นไหมคะ
ดอกไม้
ใช้เส้นอะไรบ้าง ดูซิ เส้นโคด เห็นไหมลูก นะ วงกลม วงกลมเกิดจากเส้นลาย วงกลมเกิดจากเส้นลายลูก
โค้งเส้นโค้ง
อ่า เส้นโค้ง เห็นไหมคะ เส้นคลื่น เห็นไหม คลื่น คลื่นมาก คลื่นน้อย คลื่นสูงสูง คลื่นต่ำๆ แล้วแต่เราเลยนะคะ เส้นเฉียง ใน ในพื้นที่ที่หนึ่งเนี่ย เขาสามารถใช้เส้นหลายๆเส้นเอามารวมกันได้เลยนะคะ จำไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือ นักเรียนดูภาพนี้ ภาพนี้ไม่ได้ยากเลยลูก ภาพนี้เป็นภาพง่ายๆ ก็คือภาพดอก ดอกไม้ ถ้าใครรู้จักจริงๆ คือดอกลีลาวดี มองปุ๊บคือ คือดอกลีลาวดีนะ รู้จักดอกลีลาวดีไหม ที่มันมีสีขาวอยู่ตรงหน้าตึกปสอง หนูเคยเรียนปสองมา ใช่ไหม ตรงหน้าอาคารตึกปสองเนี่ยเขาเรียกว่าดอกลีลาวดี อันนี้เป็นงานง่ายๆ ใครที่วาดภาพไม่ค่อยเก่ง
ยกไปดูครับ
วาดภาพง่ายๆนะลูกไม่ต้องซีเรียสวาดภาพง่ายๆแต่ให้ใช้เทคนิค เรื่องลายเส้นมาใช้เยอะๆมีเข้มมีอ่อนนะเนี่ยเขาวาดภาพง่ายๆแต่เขาเอาเส้นมาใช้เยอะ มันก็ภาพเลยก็ทำไมคะภาพเลยดูสวยสวยมากนะลูกนะคราวนี้จำไว้อีกอย่างหนึ่งถ้า รูปภาพตัวเด่นของเราสีอ่อน ให้ background เป็นสีเข้มมันจะผลักงานให้เราโดดเด่นขึ้นเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ นะ แต่ถ้ารูปภาพของเราเราทำให้มันเป็นสีเข้มและ background ก็ต้องสลับกันเป็นสี อ่อน นะลูกเป็นสีอ่อนคีนคีนนอนฟังเลยคีน คีน ใช่คีนหรือเปล่านะลุกแล้วลุกแล้วเออไม่อายเพื่อนเลย นะ สลับกันนะลูกถ้ารูปตัวเด่นอ่อนให้ background เข้มถ้ารูปตัวเด่น เข้มให้ background อ่อนนะคะ นักเรียนใบงานชิ้นนี้ไหนหยิบยกโชว์มาดูที่ลูกคุณนินเขียนว่าการสร้างสรรค์ลายเส้นลูกอ่านั่นแหละชิ้นนั้นน่ะใครที่ไม่มีใบงาน ใครที่ไม่มีใบงานให้วาดในกระดาษกระดาษว่างเปล่าแล้วลูกนะกระดาษรายงานไม่รู้มีหรือเปล่ามีหลงเหลือบ้างไหมตอนปสองหรือกระดาษ เอ สี่ ถ้าใครมีนะคะให้วาดในกระดาษ เอ สี่ นะคะวาดกลางๆให้มันใหญ่ๆหน่อยนะให้มันเหมาะสมกับหน้ากระดาษนะลูกกระดาษใหญ่ๆก็เนี่ยขนาดก็ประมาณเนี้ยกำลังดีเห็นไหมคะ นะไม่ใหญ่มากไม่ ไม่ไม่ใหญ่มากไม่เล็กเกินไปนะคะหรือใครจะวาดภาพลักษณะภาพเปิดก็ได้ภาพเปิดก็คือภาพที่มันทำไมคะเหมือนวาดครึ่งซีกแต่ว่าเต็มหน้ากระดาษเลย แต่ถ้าภาพลักษณะนี้เขาเรียกว่าภาพปิด เข้าใจไหมลูกรูปร่างปิดนะลูกนะก็ให้มันอยู่ให้มัน balance กันซ้ายขวามันเหลือเท่าๆกันนะคะ ใครไม่มีใบงานให้วาดในกระดาษ เอ สี่ เขียนหัวข้อว่า สร้างสรรค์ลายเส้นนะคะแล้วก็เขียนชื่อตัวเองไว้นะ เขียนชื่อตัวเองไว้ใครที่วาดภาพไม่เก่งนะเรามีโทรศัพท์มือถือเรามี iPad มีโทรศัพท์มีโน้ตบุ๊ก search อินเทอร์เน็ตลูกใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ Google ค่ะพี่กูช่วยเราได้พี่ Google นะลูกนะ search ไปเราอยากวาดภาพอะไรก็เปิดดูเป็นตัวอย่างแล้วก็วาดตาม วาดแค่ลายเส้น บางๆที่เป็นเส้นรอบนอกแล้วเอาเส้นที่คุณนินสอนเมื่อกี้นี้มาสร้างสรรค์ มาสร้างสรรค์มาใส่อย่าลืมว่าถ้าสีอ่อนหมดเลยเนี่ยภาพเราไม่โดดเด่นนะลูกเราต้องพยายามวาดภาพให้มันทำไมคะให้มันดึงดูดสายตาผู้ชม เข้าใจไหมคะ เข้าใจแล้วพยักหน้า พยักหน้า <laughs> โอเค เนาะ มีอะไรอีกไหมอ่ะคราวนี้ เอ่อวันนี้ยังมีเวลาเหลืออีกประมาณยี่สิบห้านาทีนักเรียนสามารถทำงานได้เลยหรือตอนบ่ายนะลูกไม่รู้ว่าครูประจำชั้นบอกหรือยังครูเกมครูเนยบอกหรือยังว่าช่วงบ่ายนะคะก็จะเป็นตามตาราง ก็คือ ใส่ไว้ก่อนแต่ว่าให้นักเรียนทบทวนบทเรียนจากที่เราเรียนเราจะเรียน สนทนากันแบบนี้เฉพาะแค่ช่วงเช้าลูกแล้วก็ทำงาน ตามที่ครูเขามอบหมายแต่ละวิชาที่เราเรียนนะคะแต่ถ้าในชั่วโมงมีเวลาเหลือนักเรียนก็สามารถทำได้เลย งานชิ้นนี้คุณนินจะขอดูสัปดาห์หน้านะลูกนะวันอังคารหน้าแต่วันอังคารหน้าเราจะเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะลูก นะ
ครับ
จะมาเจอคุณนินในลุควิชาประวัติศาสตร์คุณนินไม่เคยสอนเลยนะ นะเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะก็จะอธิบายตามใบงานที่ครูให้นั่นแหละ นะคราวนี้เอ่อมีใครจะถามอะไรไหมลูก
ไม่ครับ
มีใครไม่เข้าใจ
นิ่งครับใช้ปากกาได้ไหมคะ
อ่าอ่าคราวนี้ลืมไปลูกขอโทษขอโทษลืมเรื่องของสีเมื่อกี้คุณนินสอนห้องสามกับห้องสี่ไปแล้วนะตกลงกันแล้วเรียบร้อยคราวนี้ไปในทางเดียวกัน นะคุณนินให้นักเรียนใช้สีดำ สีดำสีเดียวนะคะสีดำสีเดียวแต่นักเรียนอาจจะมีเทคนิคเหมือนงานตัวอย่างที่คุณนินให้หนูดูเมื่อกี้นี้ของพี่เห็นไหมคะเขามีการระบายสีดำเป็นน้ำหนักกลางอีกอันหนึ่งก็คือระบายให้มันออกสีเทาๆและใช้เทคนิคที่คุณนินบอกว่าใช้ทิชชู่หรือสำลีแต้มๆแล้วก็วนเบาๆคราวนี้นักเรียนต้องคอยควบคุมให้ดีมันอาจจะทำให้มือเราเลอะแล้วเรามาจับตรงที่เราไม่ได้วาดมันก็จะเลอะเทอะนะคะเหมือนงานเม่นนะลูกเห็นไหมคะ สีมันจะฟู่ๆมันสวยนะ งานชิ้นนี้สีดำสีเดียวนะคะมันก็จะเป็นงานลักษณะขาวดำและก็เทา นะคราวนี้เอ่อ สีอะไรที่ใช้ได้ก็คือสีไม้ลูกสีไม้นะนักเรียนอาจจะใช้สีเมจิกในการตัดขอบก็ได้แต่คราวนี้การใช้สีเมจิกมันเป็นสีที่มันเป็นหมึกหมึกน้ำน้ำ นักเรียนต้องระมัดระวังหน่อยนะคะกระดาษที่ได้ไปมันเป็นกระดาษ เอ สี่ เอ่อเจ็ดสิบแกรัมเองนะมันไม่ใช่กระดาษ ที่คุณนินเคยให้นักเรียนที่โรงเรียนมันจะหนาหน่อยอันนั้นนะมันสามารถเขียนได้แต่อันนี้มันเป็นใบงานที่มันกระดาษ บางลูกถ้าเขียนซ้ำไปซ้ำมาสีเมจิกมันจะทำไมคะกระดาษขาดกระดาษช้ำนะก็ระมัดระวังใช้ได้แต่ต้องระมัดระวังนะ โอเคมีถามอะไรไหมคะ
ไม่ครับ
คนอื่นมี
คุณนินครับกินได้ไหมคะ
ครับ อะไรนะลูก
ไม่มีกินได้ไหม
ใกล้ๆไมค์นิดนึงลูก
ครูครับมีมิกต้าไหมครับ ครูครับผมไปทำงานแล้วนะ ครูครับปริ้นได้ไหมคะ
ปริ้นได้ไหมเหรอ
อ่ะ
ได้ปริ้นมาดูเป็นตัวอย่างได้ แต่งานเราต้องวาดเองนะคะ งานต้องเป็นงานฝีมือของเรานะ คุณนินเคยสอนเรามาแล้ว คุณนินจำลายเส้นได้ นะ เคยสอนมาแล้ว นะจำลายเส้นของนักเรียนได้
ครูผมไปทำงาน
ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานกันทุกคนนะลูก เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเอามาอวดเอามาโชว์กันก่อนนะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนประวัติศาสตร์ โอเคเนาะ
ครับผม
ครูขาหนูวาดรูปคนได้ไหมคะ
ได้ รูปอะไรก็ได้ค่ะ ตอนนี้กำลังฮิตเลยแล้วแต่ใครชอบอะไรก็แล้วแต่เลยอยากวาดรูปอะไรก็ได้ เป็นรูปร่างอะไรก็ได้ก็คือวาดแต่ outline วาดแต่ outline คือวาดเส้นรอบนอก วาดเส้นรอบนอก outline ว่าอ่าภาพนี้คือภาพแจกันวางอยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ย นักเรียนก็เอาลายเส้นที่คุณนินสอนสอนน่ะมาใส่ ในรูปภาพที่เราวาด ไม่ยาก โอเคเนาะ ใครโอเคแล้ว สัญลักษณ์โอเค ใครโอเคแล้วสัญลักษณ์โอเคจะแคปหน้าจอแล้วนะ
ใช่
สัญลักษณ์โอเคไว้ โอเค เดี๋ยวเพื่อนที่เขาไม่ได้เข้าในกลุ่มไลน์เดี๋ยวคุณนินจะส่งลิงก์ย้อนหลังไปให้เนาะ โอเคค่ะ เจอกันสัปดาห์หน้านะลูก
ครูผมไปทำงานแล้วนะครับ
ครับ เจอกันสัปดาห์หน้านะ ขอบคุณท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ ไม่รู้อยู่ข้างๆหรือเปล่า สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำแค่หน้าเดียวใช่ไหมครับ
โอเค
อยู่คนเดียวเงียบกริบเลย
อยู่คนเดียวเงียบกริบ
จะออกแล้ว